ต้มตีนงัวพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อง อุ้ย สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วครับผมมื้อนี้มีแนวแซ่บๆครับผมมาฝากมาต้อนแบบบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอาต้มตีนงัวแซ่บๆพี่น้องจ้ำแจ่วมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเด้อครับพี่น้อง มาครับผมพี่น้องครับแซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ต้มตีนงัวพี่น้องผักกับก็ได้เป็นสลัดนะพี่น้องเด้อบักแตงน้อยพี่น้อง หัวหอม แซ่บๆนำกันเท่านั้นล่ะพี่น้อง เนี่ยบ่ได้กินโดนมันต้องแซ่บละมื้อนี้ จ้ำแจ่วกัน ต้มตีนงัวพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อง อุ้ย อันนี้เป็นเอ็นตีนเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยครับพี่น้อง จ้ำแจ่วลงไปบัด แซ่บๆแบบบ้านเฮานี่พี่น้อง <laughs> มันยางมันยืดโทษ <laughs> โอ้ ฉีกก็บ่ออกบัดทีนี้ โอ้ เหนียวเหนียว มั่งมั่งมั่งพี่น้องมานี่ นี่ เอ็นแซ่บๆต้องเอ็นตีนงัว ของแท้ แต่คันอยากได้แบบแซ่บๆต้องมาซิมฝีมือจ่าบอลนะพี่น้องเนาะ รับรองเลยว่าแซ่บแน่นอน วิธีออกตีนออกหยังนี่ มันเป็นสูตรไผสูตรมันพี่น้อง หม่องมันแซ่บๆ ม้างก่อนบัด อู้ ฮ้อน ลุยๆ เนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้อ เอ็นตีน กับบักแตงน้อย นี่แหละพี่น้อง ของแซ่บของคัก รสชาติบ่ต้องห่วง แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน แซ่บของแท้พี่น้อง ห่างหายไปโดนแล้วพี่น้องกับเมนูแบบนี้ นี่ อันนี้หนังหูเด้อพี่น้อง เป็นเอ็น หนังหูงัวพี่น้อง ยำนี่กึดกึดกึดเลย ปากมันเหมือนเงียบๆ เด้อบัดนี้ ค่อยบี้เอาก่อน เอาน้ำมันมันออกจากก่อน มันสิสู้บ่ไหวนะ <laughs> เอาแต่เอ็นมันดีกว่า สุดยอดเลย เอ็นงามๆ พี่น้องมื้อนี้ ผมสิปอกสู่พี่น้องเบิ่งโลด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นวุ้นงามๆ จังซี่ล่ะ จ้ำแจ่วเลยบัด เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้กลับมายองกันกับเมนูแซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ ต้มตีนงัวสองตีนใหญ่ๆ นะพี่น้อง แต่ว่าจ่าบอลจัดไปได้ตีนเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย จุกบักอย่างคัก ทั้งได้หลาย ทั้งแซ่บ ทั้งนัวล่ะพี่น้อง เอา จังใดคลิปนี้จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม